วันนี้ส่งน้ำส้มควันไม้นะครับล็อตใหญ่นะครับนครศรีธรรมราชนะครับ ประมาณ50 ลิตรถึง100 ลิตรนะครับวันนี้นะครับก็ทยอยส่งให้ลูกค้านะครับวันนี้ ส่งได้ประมาณ50 ลิตรนะครับก็ กำลังบรรจุขวดนะครับ ส่วนหนึ่งก็นี่นะครับบรรจุไว้แล้วนะครับ พร้อมที่จะเดินทางนะครับ ส่งนะครับ ให้ลูกค้านะครับนี่นะครับน้ำส้มควันไม้นะครับ จะประมาณ50-60 ลิตรนะครับวันนี้นะครับก็ ลูกค้าต้องการเยอะนะครับก็พยายาม ผลิตน้ำส้มควันไม้นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเริ่มเผาถ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กันน้ำส้มควันไม้ส่งให้ลูกค้านะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่นะครับน้ำส้มควันไม้ของเรานะครับ ออกจากเตา นะครับ ตัวนี้
ไม่ผสม
พร้อมส่ง ให้มีผสมนะครับ
กลิ่นควันไฟชัดเจน
ขวดใหญ่นี่ก็ประมาณ 1.5 ลิตรเนาะ ตัวนี้ 1.5 ลิตร ขวดเล็กก็ประมาณ 5.5 นะครับตัวนี้ นะครับ การ อยาก ทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำส้มควันไม้ก็ปรึกษาเราได้นะครับเราทำให้ราคาส่งนะครับนี่นะครับ ราคาไปต่อได้นะครับพี่น้อง อยากมีกิจกรรมครอบครัวนะครับหรือว่าอยากมีสินค้าเป็นของตัวเองนะครับไปทำแบรนด์เองนะครับ ก็ เอาไปบรรจุขวดนะครับทำแบรนด์ของตัวเองนะครับจำหน่ายได้เลยนะครับน้ำส้มควันไม้แท้นะครับจาก วัชพล นะครับเตาเผาถ่านจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เราเป็น เจ้าแรกที่ผลิต ระบบน้ำเย็นนะครับกันน้ำส้มควันไม้นะครับจากเตาซูเปอร์ซันนะครับเตาแบบนี้นะครับมี ที่เก็บน้ำส้มควันไม้นะครับที่เก็บ กันน้ำส้มควันไม้นะครับชุดควบแน่นนะครับแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะทำน้ำส้มควันไม้ได้นะครับประมาณ10 ถึง 15 ลิตรนะครับต่อครั้งนะครับก็ ตัวนี้ก็ทำ เงินให้พี่น้องได้เลยนะครับ ใครอยาก จะทำอาชีพนะครับมีทั้งถ่านขายนะครับถ่านคุณภาพดี นะครับได้น้ำส้มควันไม้แท้นะครับไปจำหน่าย นะครับก็แบ่งปันกันนะครับ ทำอาชีพนะครับหลายคน ยังว่างงานนะครับก็มองหาอาชีพก็อย่าลืมนะครับ การเผาถ่านนะครับธุรกิจเผาถ่านได้ทั้ง ถ่านและก็ได้ทั้งน้ำส้มควันไม้นะครับดี นะครับลดมลพิษทางอากาศนะครับเตาที่ เราออกแบบมาใหม่นะครับใช้ได้ สามารถที่จะเผาในชุมชนได้นะครับสามารถที่จะผลิต ถ่านคุณภาพส่งร้านค้านะครับ หรือว่าทำถ่านไบโอชาโคนนะครับ ถ่านผสมดินปลูกนะครับ แล้วก็น้ำส้มควันไม้เป็นฮอร์โมนหลายอย่างนะครับคุณสมบัติของเขา ดีมากๆเลยนะครับน้ำส้มควันไม้นะครับประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องกับ เพจของเรานะครับเตาเผาถ่านน้ำส้มควันไม้เพื่อเกษตรอินทรีย์นะครับแล้วก็เฟซหลักนะครับ ของเราด้วยนะครับ วัชพลมนุษย์พลังงานทดแทนแล้วก็พิญญพัฒน์ดวงนามนนะครับ แล้วก็ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับสำหรับใครที่อยากทำธุรกิจนะครับโทรมาได้เลยนะครับ 0630349728 นะครับอีกเบอร์ของแอดมินเพจนะครับ 0804255595 นะครับ สนใจน้ำส้มควันไม้หรือว่าเตาเผาถ่านคุณภาพดีก็ทักทายมานะครับโอเคครับพี่น้องครับสวัสดีครับ